สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคดีๆที่ใช้ในสวนในการปลูกพืชผักนะครับให้ ปลอดโรค โตไวโดยเฉพาะพวกพริกมะละกอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคผลเน่าหรือว่ามะละกอเนี่ยจะมีโรคเกี่ยวกับไวรัสนะครับวิธีการนี้สามารถช่วยได้ครับเพราะว่าผมทำมาแล้ว เริ่มกันเลยครับในการปลูกครับตามปกติเลยเริ่มจากขุดหลุมเตรียมดินตามปกติครับ เสร็จแล้วสูตรเด็ดผมก็จะใส่ขี้เถ้าจากเตาถ่านนะครับ1กำมือใส่เข้าไปเพื่อเร่งรากนะครับ ให้ใบเขียวด้วยจากนั้นก็คลุกเคล้าตามปกติครับ เสร็จแล้วครับ ก็เอาก้าพริกก้ามะละกอมะเขืออะไรก็ได้มาปลูกลงไปครับ ยังไม่จบเท่านี้นะครับสูตรเด็ดนี่เลยที่ผมถืออยู่นี้เลยครับก็คือกระชายครับหัวกระชายนะ มีขายทั่วไปตามท้องตลาดครับเอามาเลย1หัว เอามาเสียบลงไปครับปลูกข้างต้นพริกปลูกแบบนี้ไปเลย คลุมหญ้ารดน้ำตามปกติจบครับ ทำแค่นี้เอง มะละกอเหมือนกันครับมะละกอที่ปลูกไว้แล้วเนี่ย ก็เอาหัวกระชาย ไปฝังไว้ข้างๆต้นนะครับหรือมะละกอต้นที่โตก็เอาไปปลูกไว้ใต้ต้นมะละกอได้เหมือนกันนะครับ แค่นี้เองครับพืชผักพริกมะละกอที่เราปลูกเนี่ยก็จะ โตไวใบเขียวเพราะว่ารองพื้นหลุมด้วยขี้เถ้าจากเตาถ่าน และก็ไม่มีโรคด้วยสโลแกนสำคัญเลยเพราะว่ากระชายเนี่ยมีสารต้านเชื้อราหลายชนิดครับมีเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ ปลูกครั้งเดียวได้2เด้ง3เด้งก็คือได้ กระชายไว้รับประทานด้วย ได้ผลผลิตที่ไม่มีโรคด้วยนะครับไปดูผลงานจริงครับ นี่คือต้นมะละกอที่ผมปลูกไว้กำลังติดดอกออกผลใต้ต้นมะละกอก็จะเห็นต้นกระชายต้นเล็กๆอยู่นะครับ ติดผลดกด้วยไม่ค่อยมีโรคไม่มีโรคด้วยนะครับ และนี่ก็คือพริกนะครับกลุ่มนี้ก็มีกระชายปลูกไว้ข้างๆนะครับก็กำลังติดดอกออกผลเหมือนกันใบเขียวสดนะครับ ไม่มีโรคใบจุดพืชผักต่างๆก็เขียวสดใสสวยงามครับปลูกรวมกันแบบนี้ ไปดูมะละกอต้นใหญ่ครับต้นนี้เลยที่กำลังติดผลดกนี่แหละ ด้านล่างก็จะมีกระชายแล้วก็มีพริกคู่อยู่ต้นหนึ่งนะครับติดผลดกมาก ไม่มีโรคอะไรมารบกวนนะครับ โตไวด้วยเพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยรองพื้นหลุมด้วยขี้เถ้าจากเตาถ่านแล้วก็เอาหัวกระชายมาเหน็บลงไปครับปลูกครั้งเดียวได้ประโยชน์หลายอย่างและที่สำคัญพืชผักที่เราปลูกไม่มีโรคแมลงรบกวนด้วยถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผมลองทำดู